เอาละครับผมกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมท่านด้วยนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MidnightSociety อีกเช่นเคยนะครับผมตอนนี้ก็มาอยู่กับเกมบันทึกลับสามก๊กอีกแล้วนะฮะกับ ไอ ดี สายฟรีนั่นเองนะครับผมถามว่าทำไมพี่ไม่เอาสายเติมมาเลยสายเติมมันต้องดองลูกเต๋านั่นเองนะน้องชายก็ต้องรอกันไปก่อนนะครับผมแล้ววันนี้ที่พี่ลงคลิปช้าต้องขออภัยด้วยนะฮะเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยติดเซเว่นไนท์ภาคสองมากเลยนะฮะรีหา ไอ ดี ตัวแดงกันแบบ ไม่ได้พักไม่ได้ผ่อนกันเลยเดี๋ยวจะมาสอนหาตังค์กันด้วยเดี๋ยววันนี้เรามาสุ่มลูกเต๋ากันก่อนพี่ดองไว้แปดสิบเจ็ดลูกเต๋าทองนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะได้หนูทองไหมเพราะว่าตอนนี้เซิร์ฟของพี่ไม่มีใครได้หนูทองกันเลยนะฮะเรียกได้ว่าเกลือ double เกลือ triple เกลือกันเลยทีเดียวนะครับผมสำหรับวันแรกนะหรือว่าเขาเก็บไว้ดองวันสุดท้ายกดวันสุดท้ายอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันแต่เราจะกดวันนี้ให้หมดเลยนะครับผมก่อนอื่นนะเข้าสปอนเซอร์ก่อนเลยละกันนะครับผมใครสนใจอยากเติมเกมราคาถูกแอดไปเลยที่ LINE แอด PowerPay หรือว่าสะดวกทาง Facebook นะฮะกดที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับผมขั้นตอนแรกนะฮะทักไปเติมเงินกดที่ลิงก์ Go to Shop ทำการเลือกเกมนะครับผมเลือกแพ็กเกจที่ต้องการนะฮะเลือกราคาเพิ่มใส่ในรถเข็นให้เรียบร้อยกดรถเข็นขวามือบนลงมาจะได้หน้าต่างแบบนี้นะ สนับสนุนใส่ช่อง MidnightSociety ของเราด้วยถ้าเกิดว่าใครใส่แล้วก็ขอบพระคุณมากๆทุกบาททุกราคาเลยนะครับ กดยืนยันคำสั่งซื้อนะฮะจะได้หน้าต่างแบบนี้ขึ้นมาก็ไปอ่านเสร็จสิ้นแคปสลิปโอนเงินส่งให้แอดมินได้เลยเพียงเท่านี้เพื่อนๆก็สามารถรอรับไอเทมในเกมได้แล้วนะฮะเพียงไม่กี่ขั้นตอนง่ายๆนั่นเองนะครับผม แพ็กเกจณปัจจุบันนะฮะ สามพัน บาทเหลือเพียง สองพันเจ็ดร้อย บาทเท่านั้นนะฮะส่วน iOS เนี่ยเหมือนที่บอกไปเลยนะครับผมลดสูงสุดถึง หนึ่งพัน บาทเลยทีเดียวนะฮะเปิดให้บริการตั้งแต่ สิบโมงเช้าจนถึงตีสามเอาใจสายนอนดึกเพื่อนๆอย่าลืมไปกดไลค์กดติดตามเพจ Powerpay ไว้ด้วยเพราะว่าเขาจะจัดโปรโมชั่นต่างๆโปรโมชั่นดีๆไว้ในเพจด้วยอย่าลืมไปกดติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปด้วยนะครับผม มา ไม่พูดพร่ำทำเพลงฮะ เราจะกดทีละหนึ่ง ไปครับผม เพราะว่าปกติอ่ะ พี่เคยกดทีละสิบละ กดทีละสิบแล้วแม่งแบบเลยหนูทองมาตลอดเลยนะครับผม เดี๋ยวเราจะกดไปรัวๆกันนะครับผมแล้วเราจะมาทำพลังลบกัน โอ้ยออกห้าเยอะเหมือนกันนะเพื่อนๆ อุ้ยหนูเงินรัวๆเลยว่ะยี่สิบหกตัวฮะตอนนี้ ยี่สิบแปดตัว เรามีทั้งหมดเนี่ย แปดสิบกว่าลูกนะเพื่อนๆแปดสิบเจ็ดลูกนะ หนูทองเกือบสี่สิบแล้วอ่ะสี่สิบแล้วครับผม กดไปสามสิบกว่าลูกหนูทองสี่สิบสามนะฮะตอนนี้สี่สิบหก เอาดิ อย่างน้อยก็ได้สักตัวแหละวะ อุ้ยทำไมทองแดงออกรัวๆเลยเนี่ย มาแล้วครับผมห้าสิบสี่ ห้าสิบเจ็ดแล้วครับผมทีละสามห้าสิบแปด ไม่เป็นไร หนูทองมึงจะไม่มาเลยเหรอสามสิบสุดท้าย เขาเรียกว่ามาเร็วเคมเร็วอ่ะคนจริงเขาไม่พูดเยอะ มันจะออกมันก็ออกมันไม่ออกมันก็ไม่ออกฮะไม่เป็นไรเจ็ดสิบไปแล้วเหลืออีกสิบห้า สิบห้าเมตรสุดท้าย เจ็ดสิบสี่ เจ็ดสิบหก เอาดิแปดสิบอะแปดสิบเฮ้ยลูกพี่ โอเค โอ้ยลิกูดขอบคุณมาก พี่ชาย โอ้โหแปดสิบเก้า ไม่ออกครับเพื่อนๆ แม่งเกลือจริงๆว่ะ เราขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งฮะถ้าติดอันดับหนึ่งเนี่ยเราจะได้สามร้อยลูกเต๋าถ้าเกิดว่าใครอยู่เซิร์ฟเก้าเก้านะ ถ้าเกิดว่าใครอยากจะปานีผมเนี่ยให้ผมติดอันดับหนึ่งหน่อยก็ได้นะแต่ว่าไม่เอาดีกว่าถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนจะกดกดไปเลยฮะผมพูดเล่นเดี๋ยวมันจะมีคนมาด่ามากกูอีกเอ้ยก็มึงขออันดับเขาอย่างนั้นอย่างนี้กูจะโบกแม่งสักทีนะฮะ มา เดี๋ยวเรามาตอบคำถามก่อนดีกว่านะฮะ เสนอแผนการนะฮะล้อมเผาค่ายแดงโอ้ยอันนี้ผมจำไม่ได้ว่ะจูกันเหลียงว่าวะไม่ใช่นะฮะน่าจะบังทองค่ายแดงคืออะไรผมยังไม่รู้เลยนะ เลือกเอาหนึ่งอย่างปล่อยยิงชุบกันไกลไปฮะผม เสมอ ตอบปัญหาอีกแล้วนะครับผมอันนี้ตอบคำถามนี้ผมกดมั่วตลอดเลยนะเพื่อนๆใครที่ถูกอะไรเนี่ยแม่ทัพม้าขาวม้าขาวเหรอ จูล่งนี่ม้าขาวไหมวะไม่ใช่ฮะน่าจะม้าเฉียวกองซุนจ้านไม่รู้ว่าขี่ม้าหรือเปล่าด้วย แม่ เสียชื่อคนติดสามก๊กหมดเลยนะเพื่อนๆนะ คำสาบานสวนท้อจัดบ้านใครอันนี้รู้นะบ้านเตียวหุย ไอพวกเล่าปงเล่าปีเนี่ยผมชอบนะบอกแล้วผมชอบพวกจกก๊กที่สุดนะฮะแต่ว่าถ้ามาเล่นเกมเนี่ยยังไงต้องให้ขุนศึกกับวุยนะช่วงนี้นะครับผม เลือกออกหนึ่งอย่างกันไกลไปฮะมันจะเสมอ แพ้ด้วย เริ่มแรกจูล่งผู้ใต้บังคับบัญชาของใครจูล่ง ของใครวะ กองซุนจ้านปะ ไม่ใช่ด้วยจูล่งเป็นใต้บังคับบัญชาของใครวะอ้วนเซี่ยวเหรอ น่าจะอ้วนเซี่ยวนะเพื่อนผมก็จำไม่ค่อยได้วะ กันไกลอีกทีดิ อือหือแพ้อีก เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมว่าเศษเรามีตัวอะไรกันบ้างนะฮะผมจะอัพสี่ดาวไปให้หมดเลยนะเพื่อนๆ ผมจะอัพสี่ดาวไปให้หมดเลยนะ มังกร มียี่สิบแปด อ่ะเดี๋ยวอัพมังกรก่อนละกัน ไหนๆมันก็ ล่อตาล่อใจแล้วนะครับผม ยี่สิบแปด ปาบ ลดลงมาสิบ เจ็ดสิบสองป่ะใช่ไหมเจ็ดสิบสอง ปาบ โอเค very good แล้วเราก็มาอัพดาว มังกรฟ้ากันนะครับผมเผื่อมันจะทำให้ทีมของเราหลบหลีกกันบ้างนะฮะ แต่ก็ต้องรอตอนสี่ดาวนะเพื่อนๆ ป้าบตอนนี้มังกรสามดาวนะครับผมพยัคฆ์เพลิงสามดาวแล้วนะฮะ เดี๋ยวตัวต่อไปเนี่ยถ้าเกิดว่าเราติดกิจอันดับหนึ่งนะฮะผมจะอัพพยัคฆ์เพลิงกับมังกรเก้าฟ้า ตัวละหนึ่งดาวแล้วต่อไปก็ไปอัพไอตัวนกชิงหลวนเส้นหมูให้ขึ้นสองดาวนะฮะเพียงเท่านี้ก็จบข่าวละส่วนกิเลนวาลีตรงนี้นะฮะ ใจจริงอ่ะกั้นใจนะกั้นใจอยากจะกดเลยแหละแต่ว่าผมไม่อยากจะให้มัน ก็เหมือนที่ผมเคยบอกไปอ่ะคนที่เล่นสายฟรีแล้วใจร้อนอ่ะมันจะแบบมันจะไม่เก่งนะฮะเพื่อนๆมันจะไม่เก่งทั้งๆที่ผมมีเหรียญอยู่นะ ผมมีเหรียญอยู่แปดสิบนะเห็นไหมมีเหรียญอยู่แปดสิบแล้วก็มันลูกเต๋ามันมียี่สิบหกไงเพื่อนๆถ้าผมกดกิจนี้ไปเลยอ่ะกิจอื่นๆอ่ะมันเสียดายไงฮะเนี่ยมันเสียดายแบบ มันต้องได้ร้อยห้าสิบเศษอะไรเงี้ยแล้วเรากลายเป็นไม่ได้อ่ะ อย่างน้อยๆเราติดอันดับสี่อันดับห้าเราก็ยังได้เหรียญมาฟรีๆหกสิบเหรียญนึกออกไหมผมก็เลยเออเก็บไว้ก่อนดีกว่าครับผมเนาะค่อยอัพทีหลังก็ได้ไม่เป็นไร ตอนนี้กิเลนวาลีก็ใส่หนึ่งดาวไปก่อนละกันนะครับผมเนาะ พลังลบตอนนี้นะฮะ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกร้อยสรุปคือวันนี้เกลือนั่นเองนะครับผม เดี๋ยวพรุ่งนี้เนาะเดี๋ยวจะอัพคลิปวิดีโอของเซเว่นไนท์ภาคสองให้ดูแล้วกันนะฮะสำหรับคนที่อยากจะหาเงินใช้นะวันหนึ่งประมาณ ถ้าเกิดว่าใครดวงดีวันหนึ่งสี่ห้าพันหาได้แน่นอนถ้าเกิดว่าเปิดได้ตัวดีๆนะเดี๋ยวผมจะบอกว่าตัวไหนตัวดีบ้างส่วนใครที่แบบว่า เฮ้ยไม่รู้ทำอะไรวะนั่งดูหนังเบื่อๆเกมก็เล่นในมือถืออยู่ละอยากหาเงินใช้เล่นๆวันละสองสามร้อยสี่ร้อยอะไรเงี้ยเดี๋ยวพรุ่งนี้มาดูกันวิธีหาเงินนะฮะในช่วงโควิดนะฮะหาเงินกินกับเกมนี่แหละนะครับผมเดี๋ยวผมจะมาสอนพรุ่งนี้สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วกันเนาะเดี๋ยวมันจะ น่าเบื่อเกินไปนะครับผมอ่ะฝากไว้ด้วยแล้วกันสำหรับสปอนเซอร์ของเรา Powerpay นะฮะเปิดให้บริการตั้งแต่ สิบโมงเช้าจนถึงตีสามเอาใจสายนอนดึกนั่นเองนะครับผมคลิปวิดีโอนี้ถ้าเกิดว่าผมทำสั้นเกินไปต้องกราบขอประทานอภัยท่านผู้ชมไว้ณที่นี้ด้วยนะฮะเดี๋ยวไปเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสำหรับคลิปวิดีโอนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผมคิดถึงน้องชายทุกคนมากๆนะฮะช่วงนี้ไม่ค่อยได้มาต้องขออภัยด้วยนะครับ